สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังอยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ซึ่งช่วงนี้ก็มีภาพยนตร์ที่น่าสนใจหลายเรื่องกำลังเข้าฉายอยู่เลยครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film twenty ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับซึ่งก็แน่นอนครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องที่น่ารักที่โดเนทมาสนับสนุนรายการของเรากันก่อนครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณนพดลครับโดเนทมา ยี่สิบห้า บาท คุณสุมนทรา เก้าสิบเก้า บาท คุณตรี สามสิบ บาท คุณชัยยัน ห้าสิบ บาท คุณไพบูลย์ หนึ่งร้อย บาท คุณอดิศร สี่สิบ บาท คุณพิพัฒน์ ยี่สิบ บาท คุณธนวัฒน์ ยี่สิบห้า บาท คุณสันประสิทธิ์ ห้าสิบ บาท คุณพิมล สามสิบห้า บาท คุณเทียนชัย สี่สิบ บาท คุณกมลธร ยี่สิบ บาท คุณวัชรเดช หนึ่งร้อย บาท คุณประชุม เก้าสิบเก้า บาท คุณสมศรี ห้าสิบ บาท และคุณเฉลียว ห้าสิบ บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่น้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ในบ้านเราครับกับภาพยนตร์เรื่อง Wonka ภาพยนตร์แนวแฟนตาซีผจญภัยผลงานจากค่าย Warner Brothers ครับที่สร้างขึ้นจากนวนิยายสุดฮิตกับเรื่องราวของชาลีและโรงงานช็อกโกแลตเรื่องนี้เพิ่งเข้าฉายในสหราชอาณาจักรไปเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมครับใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบสามจุดสอง ล้านเหรียญครับเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้เข้าฉายในอเมริกานะครับจะเข้าฉายในอเมริกาวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ครับดังนั้นตัวเลขรายได้ตอนนี้ก็อาจจะยังดูอะไรได้ไม่มากครับ ส่วนเรื่องนี้เพิ่งเข้าฉายในอเมริกาสัปดาห์แรกครับกับ The Boy and the Heron เด็กชายกับนกกระสาแอนิเมชันแนวแฟนตาซีผจญภัยจากประเทศญี่ปุ่นครับที่เพิ่งจะเข้าฉายในอเมริกาไปสัปดาห์นี้ครับแต่ว่าในญี่ปุ่นเนี่ยฉายมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมแล้วนะครับเรื่องนี้ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างนะครับแล้วก็สามารถทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญครับแอนิเมชันเรื่องนี้จะเข้าฉายในประเทศไทยวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับ ขอแนะนำโปร YouTube Premium ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง ยี่สิบเก้า บาทจาก สองร้อยเก้า บาท สามารถใช้งานได้ถึง สาม แอป ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium YouTube Music และเรายังแถม วี ไอ ยู Premium ให้อีกด้วย ใช้อีเมลของตัวเองได้เลย ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดพร้อมกันได้อีกด้วยสำหรับคนที่ใช้บริการร้านอื่นอยู่ก็สามารถย้ายมาใช้บริการที่เราได้เรามีกิจกรรมดีๆให้ร่วมสนุกกันทุกเดือนใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยที่ แอท แคท โฟร์ เค หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ได้เลยครับอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรากันนะครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Animal ภาพยนตร์แนวแอคชั่น thriller จากประเทศอินเดียครับกับเรื่องราวความรักและความขัดแย้งระหว่างพ่อลูกโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในประเทศอินเดียไปเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมใช้ทุนสร้างไปสิบสองล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดสิบสามจุดเก้า ล้านเหรียญเรื่องนี้ได้กำไรหายห่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในประเทศไทยบ้านเราก็ยังคงมีให้ชมอยู่ครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งผลงานจากญี่ปุ่นครับกับ Godzilla Minus One การกลับมาอีกครั้งของตำนานไคจูจากประเทศญี่ปุ่นครับที่ยังคงอยู่ภายใต้การดูแลของค่ายโตโฮเช่นเคยโดย Godzilla Minus One เพิ่งเข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยฉายมาตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนแล้วครับใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่สิบห้าล้านเหรียญเท่านั้นปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านเหรียญก็ยังคงได้รับการตอบรับที่ดีอยู่ครับสำหรับ Godzilla ในภาคนี้หนังได้กำไรหายห่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ The Shift ผลงานภาพยนตร์แนว Science Fiction Thriller จากค่าย Angel Studio โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมใช้ทุนสร้างไป หกจุดสี่ ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น แปดจุดห้า ล้านเหรียญเรื่องนี้ทุนสร้างต่ำครับทำไม่ได้สักประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ล้านเหรียญก็น่าจะคุ้มทุนแล้วครับดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเรื่องนี้ มาต่อกันที่เรื่องนี้ครับจะเข้าฉายในบ้านเราเดือนนี้นะฮะกับ Silent Night เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่น thriller จากค่าย Lionsgate ครับผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของจอห์นวูโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างและก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หกจุดสอง ล้านเหรียญครับ Silent Night จะเข้าฉายบ้านเราวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมนี้นะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่กำลังจะเข้าฉายในบ้านเราครับกับ Renaissance A Film by Beyonce บันทึกภาพการทัวร์คอนเสิร์ตของอีกหนึ่งศิลปินระดับโลกครับที่เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมครับปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างนะครับแล้วก็คอนเสิร์ตฟิล์มในครั้งนี้ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบสามจุดห้า ล้านเหรียญรายได้ก็ยังถือว่าเป็นรอง Taylor Swift อยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งผลงานคุณภาพครับกับ Napoleon ภาพยนตร์แนวแอคชั่นดราม่าผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของวาคินฟีนิกซ์กับเรื่องราวการทำสงครามของจักรพรรดิ Napoleon โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยสามสิบถึงสองร้อย ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ด ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถ้าดูเฉพาะรายได้ในโรงภาพยนตร์ก็ดูเหมือนว่าจะยังขาดทุนอยู่เยอะนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นโปรเจกต์พิเศษของทาง Apple ที วี ที่ทำร่วมกับ Sony ครับ ดังนั้นรายได้ในโรงภาพยนตร์เท่าที่เห็นนี้ทางค่ายก็น่าจะมองว่าเป็นกำไรแล้วล่ะครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Wish พรมหัศจรรย์ ภาพยนตร์แนว musical แฟนตาซีจากค่ายดิสนีย์ผลงานการกำกับของคุณฝนวีรสุนทรผู้กำกับชาวไทย โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงสองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ล้านเหรียญ จริงๆรายได้ก็ไม่ได้น้อยนะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นฮะใช้ทุนสร้างไปค่อนข้างเยอะครับ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยประมาณ สี่ร้อย ล้านเหรียญเลยครับ ถึงจะคุ้มทุน เรื่องนี้เข้าฉายมาประมาณ สี่ สัปดาห์แล้วนะครับ รายได้ก็ยังไม่ถึงครึ่งทางที่จะคุ้มทุนเลยฮะ ดูแล้วสถานการณ์น่าเป็นห่วงมากๆครับ มาดูเรื่องนี้ที่เพิ่งเข้าฉายบ้านเราไปสัปดาห์นี้ครับกับ Trolls Band Together Trolls ภาคที่ สาม ครับ แอนิเมชันแนว Comedy Musical ผลงานจากค่าย DreamWorks โดย Trolls Band Together เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับ ใช้ทุนสร้างไป เก้าสิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้ประมาณสัก สองร้อย ล้านเหรียญนะครับ ถึงจะคุ้มทุน ก็ใกล้เต็มทีแล้วฮะตอนนี้ก็ยังคงพอมีลุ้นคุ้มทุนครับ แต่ว่ากำไรเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเรื่องนี้ อีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายในบ้านเราครับกับ Thanksgiving คืนเดือดเชือดขาช็อป เรื่องนี้เป็นหนังแนวฆาตกรต่อเนื่องนะครับ ผลงานจากค่าย Sony Picture ซึ่งเพิ่งเข้าฉายในบ้านเราไปเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมครับ แต่ในอเมริกาฉายมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนแล้วครับ เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สิบห้า ล้านเหรียญครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบสองจุดสอง ล้านเหรียญหนังได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องนี้ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังคงเก็บรายได้เพิ่มได้อีกนิดหน่อยครับกับ Five Nights at Freddy's ห้า คืนสยองที่ร้าน Freddy ภาพยนตร์แนว horror ผลงานจากค่าย Blumhouse ที่สร้างขึ้นจากเกมสุดฮิตครับ เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมแล้วครับ ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านเหรียญเท่านั้น ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบแปดจุดหก ล้านเหรียญ เรื่องนี้หนังคุ้มทุนตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้าฉายครับ ตอนนี้ก็ได้กำไรไปแล้วหลายเท่าเลยทีเดียวครับ ซึ่ง Blumhouse ก็วางแผนว่าจะสร้างทั้งหมด สาม ภาคนะครับ ดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรฮะ น่าจะได้ดูทั้ง สาม ภาคครบครับ แต่เรื่องนี้สิครับ เห็นรายได้แล้วก็เหนื่อยใจเหลือเกินครับกับ The Marvels ภาพยนตร์แนวแอคชั่นแฟนตาซีโชว์พลังหญิงผลงานเรื่องล่าสุดจากค่าย Marvel Studio โดย The Marvels เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนครับ ใช้ทุนสร้างไป สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปด ล้านเหรียญ แต่เนื่องจากว่าได้รับเงินสนับสนุนจากสหราชอาณาจักร ห้าสิบห้า ล้านเหรียญครับ จึงทำให้ทุนสร้างลดลงมาเหลือที่ สองร้อยสิบเก้าจุดแปด ล้านเหรียญครับ ซึ่งปัจจุบันก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่ง ร้อยเก้าสิบเก้าจุดสาม ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญครับ ถึงจะคุ้มทุน ดูแล้วน่าจะหมดหวังแล้วนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาเพียงแค่ สอง ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ซึ่งก่อนหน้านี้สื่อต่างประเทศหลายสื่อก็ได้ออกมาประมาณการว่า The Marvels น่าจะจบรายได้ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญครับ นี่ไปไปมาๆจะไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญเอานะครับเนี่ย ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ The Hunger Games: The Ballad of Songbird and Snakes ปฐมบทเกมล่าเกมครับ ภาพยนตร์พีคู่จากจักรวาล The Hunger Games ครับที่ย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวของประธานาธิบดีสโนว์ หกสิบสี่ ปีก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ใน The Hunger Games ภาคแรก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบแปดจุดสาม ล้านเหรียญ เรื่องนี้ได้กำไรไปแล้วนะครับ ก็ยังคงเป็น The Hunger Games อีกหนึ่งภาคที่ยังคงได้รับการตอบรับที่ดีครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ เริ่มจากภาพยนตร์ไทยเข้าฉายใหม่ เรื่องสลิธโปรเจกต์ล่า ภาพยนตร์แนวแอคชั่นโรแมนติกผลงานจากค่ายไฟสตาร์ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ สองแสน บาท ภาพยนตร์เรื่องสมมุติ ภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าจากค่ายสหมงคลฟิล์ม ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของอนันดาเอลริงแฮม ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ สามแสน บาทครับ ภาพยนตร์เรื่องธี่หยด ภาพยนตร์แนว horror ที่สร้างขึ้นจากเรื่องเล่าสุดหลอนในเว็บไซต์พันทิป และรายการ The Ghost Radio โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมครับ ใช้ทุนสร้างเป็นประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทครับ ปิดท้ายกับภาพยนตร์ไทยที่มาแรงที่สุดในช่วงนี้ครับ กับภาพยนตร์เรื่อง โฟร์ คิง สอง ภาพยนตร์แนวแอคชั่นดราม่าจากค่ายเนรมิตหนังฟิล์ม กับเรื่องราวของกลุ่มนักเรียนอาชีวะในยุค เก้าสิบ โดย โฟร์ คิง ในภาคนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนครับ ใช้ทุนสร้างเป็นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านบาท ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทครับ ก็เป็น โฟร์ คิง อีกหนึ่งภาคที่กระแสการตอบรับค่อนข้างดีครับ ดูแล้วมีความเป็นไปได้สูงที่ โฟร์ คิง ในภาคนี้จะทำรายได้แซงภาคแรกที่ทำไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญได้ครับ เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ ณ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง